อ้ายกับน้องเขานะโอ้ยหยอกกันหอมกันโอ้ย อ้ายก็หายเป็นซึมเศร้าแล้วพี่น้องอ้ายเขา มีหมู่เล่นแล้วตะกี้สูญเสียพี่ชายนะพี่น้องสูญเสียอ้ายเขา ปันนี้หาน้องมาให้ซื้อน้องมาให้ใหม่แล้วเห็นไหม เห็นไหมลูกคนเก่งลูกคนเก่งอะ น้องน้องอย่าเล่นพี่แรงสิลูกกัดอ้ายพุ่นน่ะเห็นบ่อ้ายหงายท้องนั่นน่ะ <laughs> เอา เจ็บอีหลีเด้อนะแขวต่ำกันนะระวังนะลูก <laughs> เอาสองตุ๊กตาสองตัวนี้ไปเล่นด้วยเอา เบิ่งหมาหยอกกันพี่น้องเบิ่งอ้ายกับน้องเขาหยอกกัน เวลาแห่งความสุขครับผมก่อนนอนโอ้ย โอ้ย ขอพระท่านอภัยด้วยพี่น้อง สิบ่สบายอีกแล้วล่ะอากาศจะไปจังไหนล่ะหนาวเอาหนาวเอา อุ่นขึ้นมานิดนึง พอได้เฮ็ดหัวพอทีนี้ก็หนาวบึดมาโหลดได้พี่น้องหัวแข็งขึ้นมาโหลด บ่ได้หนาวซื่อๆเด้อแข็งบึดขึ้นมาโหลดเด้ ดินแข็งขึ้นมาโหลดโอ้ยแต่นาย นอนหัวหมดกันเลย โอ้โหอ้ายกับน้องพี่น้อง นอนหัวหมดกันเลยน่าฮักแท้น้อ ใช่แม่แม่ นอนทอกันลง ถ่ายหมาแล้วก็สิไปถ่ายแมวถ่ายแมวก็ถ่ายหมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ถ่ายเบิ่งลูกชายนอนหลับ เอา เอา เอาเอา